ปะ ฮะ วันนั้นก็เล่นแค่ครึ่งชั่วโมง <laughs> กลับมาเล่นต่อ สำหรับวันอาทิตย์ ซึ่งก็จะหมดวันอยู่แล้ว ก็เพิ่งเล่น ดูคนงานบ้านเรา ว่าจะฟาร์มซะหน่อยนะ ฟาร์มอะไรดี อืม นี่ไง ทำโซลาร์เซลล์ได้แล้วเนี่ย กล่องเต็ม อ่า ได้ ทำโซลาร์เซลล์กัน ต้องย้ายได้แหละ โซลาร์เซลล์ อืม อยู่ไหนนะ มันทำงานยังไงโซลาร์เซลล์ มันต้องมีอะไรต่อ เป็น ช่างมันเราจะไปโฟกัสที่ทำสิ่งนี้ สิบห้า สิบห้า คนงานเรากลับบ้านดึกจัง ทำน็อตนี่หว่า น็อตไม่ค่อยมีหรอ นี่ มีนี่ไง แค่ห้าอันเอง ทำซะตั้งสิบ ทำน็อตอีก หน่อยนึงอ่ะแล้วก็ แบตเตอรี่ด้วย ไม่สนใจวันเดือนปีเลยสักอย่าง เฮ้ยลืมดูของ ใกล้หมดแล้วเนี่ย ไม่เทียบประดิษฐ์เนี่ยว่า เฮ้ยกรอบเต็ม อืม หึ ไม่มีเลยเหรอ อ๋อนี่ เครื่องอะไร เพื่อ อยากได้โกดดัดมากกว่าไม่รู้มันทำอะไรเอาทำได้ เพื่อ มันทำอะไรก็ไม่รู้ ไม่เอาไม่ทำ โอ้โหเยอะมากสิบห้าสิบห้าอีกแล้ว โอ้ผิด ทำอะไรดีฟาร์มเหล็กเหรอ เบื่อยังฟาร์มเหล็ก โอ้ เครื่องนี้เอาไปทำอะไรได้ อืม เครื่องสนุก มาหารอะไรได้เปล่า <laughs> น้องชวนเล่นเกมเฉยเลย เล่นเกมอะไรมันวะ <laughs> เอา โอเค เปิดเป็น เปิด Windows ได้ไหม ขึ้นไหมเนี่ย Windows Capture ไม่ขึ้นเหรอ ฮัลโหล ต้องขึ้นดิ สงสัยลบออกไปเดี๋ยวเดี๋ยวบวกมาใหม่นะ เอาเป็น ก็ Windows Capture ไม่ใช่เหรอ มันเออแล้วแหละ กะจะเดี๋ยวนะ remove ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวค่อย remove นะ เปิดอันนี้ก่อน ติดเร็วขึ้นไหมหรือเปล่า ขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ Google Chrome Live อ๋อ ไม่ใช่ อ๋อ เป็น Display Capture โอเค นี่เลย นี่ลบ ลบยังไงวะ เดี๋ยวค่อยลบแล้วกัน อันเนี้ย ลบไม่ได้ อ๋อ นี่ไงดี เออ เหลือแค่ Display นี่แหละ ไป ไปดูกัน เกมมันชื่ออะไร ก็ไปดูรีวิวเหรอ นี่มันส่งรีวิวอะไรมาวะ คลังอยู่ไหน คลัง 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 ร้านค้า เกมชื่ออะไรวะ เพิ่ง search ไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่มี อ๋อ อยู่ใน อยู่ในน้อยก็อยู่ในนี้ อันนี้ก็ไม่ สิบสี่กันยากว่าจะ มันจะหนุกไหมเนี่ย
Peggy.
The way you're smiling makes me think you remember everything we built here. We're legends of the land. Ready, say ho. We are in the legends land where we find the truth. Ready, say ho. We are in the legends land. Won't you find the world with me? Are you ready? Oh, here we go.
หนุกไหมอ่ะดูดิ
เป๊ปซี่ และเป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาล
อุตส่าห์เปิดแบบนี้เพราะว่าไลฟ์อยู่
เป๊ปซี่ไหนก็อร่อยเหมือนกัน
นะครับ ปิ้ง เกมก็เริ่มขึ้นแล้ว ตกมาที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง นกเพนกวินเฮ้ก็วิ่งไปตรงแมปนั้นๆ ก็จะได้รับภารกิจนะ หรือว่าดูจากตรงด้านขวาตรงนี้เป็น ส่วนตรงนี้ ได้อาวุธชุดเกราะครบเซตแล้วตอนนี้ ก็กดใส่ได้เลยนะ
เฮ้ย มันน่ารักนะเนี่ย
ปาบ อ้าว ร้านช่างตีเหล็ก แล้วก็พวก ตัดสตับจออีกไปไอ้ คอกได้ครับผม วิธีการก็หยิบแล้วโยนไว้ น้องบับบิงนี่ชอบไอ้บลูโมดเราก็ ฟึบ แล้วก็โยนให้น้องได้ เอาไปวางไว้ ศูนย์ฟึบ
เอ้า มึงซื้อแล้วเหรอเอาอย่างนี้ทีนี้ซื้อแล้วเหรอฮะ
มันไม่วางไว้ละ อ่าวางไว้ วางไว้กี่อันก็ว่าไปนะ แล้วน้องก็จะไม่หิวโหย ปึ๊บ อ่าครับ แล้วถ้าอยากเอาน้องไปต่อสู้นะครับ ก็กดเข้าไปตรงนี้ มันก็จะมีให้เลือก หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสองอยู่เห็นไหม เราก็จะกดคลิกขวาได้นะครับ แล้วก็เอาเข้าร่วมปาร์ตี้ก็จะเป็นเลขหนึ่ง ก็ไปได้สองตัวก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็เป็นเลขสอง หนึ่งกับสองฮะ เท่านี้ก็เรียบร้อย เราก็จะได้น้องบล็อบบิงออกมา ซึ่งไอ้น้องบล็อบบิงเนี่ยมันเป็นเหมือนตัวฮิวนะ
เชี่ยหรอก็ซื้อให้ เดี๋ยวแปดร้อย มันซื้อได้แต่ตอนนี้กำลัง
ขี่น้องแล้วดูแบบ
งงว่า งงว่าโคออปมันโอเคหรือยังอ่ะ
<laughs> ดูแบบน่าสงสารน้องอ่ะ ขี่ได้เหมือนกันนะ แต่น่าสงสารไปหน่อย ลงมา ขี่มังกรมันจะดูแบบ
มันโคออปมันโอเคไหมถ้าโคออปมันโอเคก็คือ
เท่กว่า
โอเคเลยนะ แล้วทำไมไม่อยากเล่นตอนมันลดราคา มันก็ไม่อยากเล่นตอนมันราคามันเต็ม เกมอื่นที่ซื้อไปแล้วแล้วเล่นด้วยกันน่ะมีตั้งเยอะตั้งแยะ <laughs> อะไรวะ เออ เล่นเยอะๆบอกมันเล่นเยอะๆ <laughs> เอาไปบึ้ม บึ้มไปเลย คือซื้อให้ก่อน ซื้อให้ตัวเองไม่ได้ซ้ำ โอ้โหเป็นอย่างไร เฮ้ยกี่จิกอ่ะ ลืมดู ห้าสิบห้าจิก รอไปจ้ะบอก <laughs> รอไปจ้ะ สิบห้าจิก ต้องเก็บแลนแล้วแหละมั้ง กี่นาทีห้านาทีก็รอก็ได้เดี๋ยวเก็บแลน แต่ว่า โอ้ยไม่ต้องเก็บแลนอ่ะ เดี๋ยวไปเก็บ นั่งล่างไปเล่นไปนั่งเล่นข้างล่าง เปียบหนึ่ง โอ้ย จะได้ซื้อไหมเนี่ยไอ้ ไมค์กับกล้องใหม่ ไม่ได้ซื้อเนี่ย เดี๋ยวต้องปิด stream แล้ว เอ้า เปิด stream อยู่นี่หว่า เพราะว่า ไม่ต้องแปลกหรอกทำไม ไม่ต้องแปลกใจทำไมเน็ตช้า เดี๋ยวปิด stream ดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวต้องเล่น co-op กับเพื่อนละ โอ้ย โอเค ท้ายเกม Spirit of Island อาจจะเล่นไม่จบก็ได้นะ ท้ายแล้วอะ หรือไม่ก็ต้องเข้าไป ต้องเข้าไปเคลียร์ของ อะไรเยอะแยะมากมาย โอ้ย ต้องมีแผ่นรองเมาส์ ไม่มีแผ่นรองเมาส์ หายละ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Memorandum นะครับเราวันนี้เราก็อยู่กับเกม Relegend นะครับ ตอนนี้เป็น Early Access อยู่นะครับ
เดี๋ยวปิด stream แล้วเนาะ เอาไว้ ยังไงดี เกี่ยวฟัน มาเล่นกันใหม่ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย